ครับสวัสดีครับตอนนี้อยู่ที่จัดงานลอยกระทงของเทศบาลตำบลด่านคล้าตำบลด่านคล้าอำเภอโนนสูงโคราชเองครับก็อยู่ ก็มีสระน้ำลอยกระทงครับ ก็ เจ้าหน้าที่ก็มาเตรียมการ ถ้าไม่รู้มีอะไรบ้างก็ถวายความอาลัยอาจจะมีตัดกิจกรรมหลายๆหลายๆตัวออกหลายๆกิจกรรมออก ก็เดี๋ยวลองไปถามสักหน่อยครับวันนี้วันที่ห้าพฤศจิกายนหกแปดครับ อำเภอโนนสูงโคราชเองครับ ตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงเช้าครับถ้ามีอะไรดึงเดี๋ยวจะถามใครได้บึงไปถามครับ <laughs> ครับ นี่ก็มีเวทีครับสีเผือกซาวนะครับ อันนี้ก็เจ๊ตามอันนี้ให้ใครนั่งเลยครับนี่ ชาวบ้านเนี่ย
ค่ะ
ให้พี่น้องบ้านเองมา
ประชาชนที่มาร่วมงานค่ะ
อ๋อเริ่มเริ่มจากโมงครับ ตอนเย็น เนาะสักห้า
ห้าโมงเย็น
ห้าโมงเย็นนะเนาะโอเค อันนี้โอไปดูฐานที่กระทงนะครับ นี่ครับ ลอยกระทงหน่อยครับนู้นครับ สวยๆครับ ไงเลยเตรียมอะไรเนาะวันนี้
ลอยกระทงครับผม
ลอยกระทงมีเขามีขายไหมของเอง
มีครับมี
ของเด็กน้อยนี่ครับ
จ้ะเด็กหน่อยคนเขา
อ๋อ ตอนนี้เตรียมมันอยู่ตรงไหน ตอนนี้เตรียมไหนอยู่ไหนก็
อ๋ออยู่ในห้อง
อยู่ในห้องขอบคุณครับ นี่ครับมาดูครับ นี่ปึ๊บปั๊บนี่ครับอันที่ลอยกระทงครับ โอ้นี่เขียวครับเขียว สวยๆครับ ดูนี่ครับ ขออนุญาตนะครับนี่สวยสวย มันคือกับพรึบพับนะครับมาดูลอยกระทงก็ได้นะครับ นี่ก็คง ไม่มีอะไรครับแข็งแรงครับ แข็งแรง ครับ นี่มันถึงก็ลอยตัวนี้ครับ มีมะลงแมลงครับ เป็นหานปลาอย่างดี ครับ ก็ลอยบริเวณนี้ครับมันก็ไหลไปหน่อย ครับประมาณนี้แหละครับเนี่ย ก็ว่างๆโอ้ใหญ่โตมโหฬารสระน้ำนะวัดหนองหว้าครับ วัดหนองหว้าก็มาลอยกระทงกันด้วยครับประเพณีครับ ครับก็ ด้วยความไม่อะไรนะครับก็ทำด้วยความเรียบร้อยนะครับ บางทีไม่มีชาวบ้านก็มาเริ่มขายของแล้วนะครับ ของหน่วยงานก็เทศบาลก็จะเตรียมเตรียมไฟนะครับเนี่ย แสงสีเสียงนะครับ เมื่อคืนเมื่อคืนได้ลองไฟยังครับ ยังเนาะครับ ชาวบ้านก็ มาขายของเป็นล็อกๆนะครับ นี่ครับมาซื้อมาหานะครับเริ่มมาตั้งกันแล้วครับ ครับสวัสดีครับ เริ่มมาตั้งกันแล้ว ขายอะไรเนาะ
ขายไก่ทอด
ไข่ไก่ทอดเนาะคนก็ไหนครับ
คุณก็นี่แหละค่ะ
บันบุ
บ้านด่านบ้านบุหมู่สาม
บันดาลบันบุครับ ปกติมาขายทุกปีหรือปกติเย็นก็มาขายอยู่แล้ว
ขายอยู่แล้วค่ะตอน
โอเคครับคงคงคงจะหลายเนาะ
ก็ยังว่าคงจะหลายแล้วค่ะ
ตอนนี้ฝนไม่ตกกันเนาะมันน่าจะ
ไม่มีฝน
ไม่<laughs> มีฝนดีแล้วครับขอบคุณครับ ขายอะไรครับผลไม้นะครับสวัสดีครับ
ขายกล้วยขายแตงโมหวานค่ะ
ขายกล้วย
แล้วก็ หอมทอง
ปกติขายอยู่ไหม
อยู่ที่นี่เลยค่ะคนที่นี่เลยจ้ะ
อยู่กันนี่ คนกันนี่เนาะ
จ้ะ
ขอบคุณครับซื้อมาหากันด้วยครับเตรียมตั้งร้านกันแล้วครับ รับรวยทุกคนด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีเป็นตั้งใจครับห้าพฤศจิกายนหกแปดครับ ลาน ลานข้างสระน้ำข้างเทศบาลตำบลสูง เอ้ยข้างเทศบาลตำบลด่านคล้าอำเภอสูงเราเองสวัสดีครับ